นี้นะคะกำลังมา รับรับของนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้ สองแสนชิ้นก่อนนะคะแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ อันนี้มีใบเซอร์นะคะสามารถส่งออกจีนได้นะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะที่ใช้ในห้องผ่าตัดเลยนะคะแล้วก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะสามารถป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ เชื้อโรคโคโรนานะคะไม่มีปัญหานะคะป้องกันได้นะคะ
นี่ครับกำลังขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับ
อ่ากำลังขนนะคะ
มาเอาจากผมได้เลยครับ
ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะหน้าโรงงานนะคะ
อ่าเดินเข้าเดินเข้ามาเดินเดินเข้ามา ครับ งานของเราครับ นี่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 ส่งจีนครับดูดูท่านครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์เลยนะครับนะ เอามาขายรถด้วยนะส่งของเอาแค่นี้นะครับ นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับขณะนี้เวลา เกือบเกือบอ่าเยอะสามทุ่มไม่ใช่ห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มแปดนาทีนะครับ ที่เห็นข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นสินค้าหน้ากากนะครับ นะ อ่าทางการแพทย์เลยนะครับนะฮะซูมหน่อยนะ อ่า เยอะนะครับเยอะนะครับเยอะเลยนะครับ ห้าสิบชิ้นนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้วันที่อะไร
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดนะครับนี่เราถ่ายกันสดๆเลยนะครับ
เจ็ดกุมภาสองห้าหกสาม
เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสามนี่ครับข้างหน้าผมครับนี่รอรอของนะครับนะฮะ ใครอยากได้ของนะครับติดต่อผมเลยนะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับไม่พูดมากครับ